หาย
โอเคเอานะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Card Kid Vanguard
การคิดแวนการ์ด
วันนี้ก็ยังอยู่กันกับผมนะครับ ชุนและคุณฟิลนั่นเอง
หืมชุน
ใช่ครับเป็น codename ผมเองผมตั้งขึ้นมาเพราะผมเป็นโอตาคุ
โอเคชุนนะฮะ
<laughs> ง่ายๆเบย ถ้าทุกคนได้ดูคลิปของเขาที่แล้วเราก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ นะครับดูการ์ดในกล่องเหมือนเดิมนะครับ เป็นการรีวิวย้อนหลังนะครับของชุดการ์ดนะครับ VGT TD 09 ภาค 3 ชุดที่ 1 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นของพี่ไคโทชิกินั่นเอง นะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูนะครับ การ์ดภายในกล่องกัน แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือก็จะทำการรีวิว skill ไว้ด้วยเลยนั่นเอง
ผมเงียบๆรอแย่งซีนฮะ
เนื่องด้วยผม ซื้อมากล่องเดียวก็จะแงะมันตรงนี้ให้เห็นกันจะๆเลยนี่แหละ แงะไม่ออก
แงะไม่ออก
<laughs> แงะไม่ออก ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจัดเรียงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังคงใส่อยู่ในสภาพที่เหมือนซื้อมาใหม่ๆ แงะเรียบร้อย ไม่ต้องมาแบมือขอมาโถ แย่งซีนตลอด เอ้ย เกรดศูนย์ตัวเริ่มนะครับกับอีเลเซอร์กระสุนหินโฮกินั่นเอง ชื่อเหมือนตัวอะไรสักอย่างในอนิเมะที่ผมชอบเลย ต่อไปนะครับเป็น heal trigger นะครับ4ใบ
ต่อไปฮะก็เป็น Critical Trigger อีก 4 ใบนะฮะ
รอแย่งอีกแล้ว ไม่ต้องเอาไว้หน้าเลยเนี่ย <laughs> ต่อไปกับ draw trigger นะครับ4
แล้วก็ Stand Trigger อีก 4 ใบนะครับผม
ซึ่งก็เหมือนเดิมมาตรฐานความเป็น TD ระดับโลก
ED มันระดับโลกตรงไหนฮะ
นั่นดิ <laughs> ระดับโลก TD ไง ใบต่อไปครับ ซึ่งจะไม่ติดชื่อนะครับ เป็น
ตัวตีมาตรฐานฮะ
Red River Dragoon ซึ่งเป็นอาร์ตใหม่นั่นเองนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจตัวเดิมนั่นเอง
ใบต่อไปนะฮะ เป็นตัวบูทนะฮะ ชื่อ Eraser แห่งไฟ โคไคจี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 
เดี๋ยว เหมือนมันโดนโด ว่าแล้ว <laughs> มันโดนโดไปอีกแล้ว <laughs> ต่อไปครับกับอีเลเซอร์แห่งพายุฝน ไทโกใช่ปะ
ผมไม่เห็นมีฝนสักหยดเลยฮะนะ
เห็นมีแต่ลม
นั่นสิ
<laughs> ใบต่อไปกลับใบสุดท้ายเลยดีกว่าไม่ใช่ใบต่อไปอีเลเซอร์ Demolition Dragon เนาะ นี่ก็คือเกรดหนึ่งทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งก็โดนโดการ์ดหน้ากล่องไปอีกแล้ว โอ้ยเซ็งชีวิต มันเอาตัวกากๆมาให้โชว์อีกแล้ว โอ้ย ต่อไปนะครับกับเกรด2เลยกับ Eraser ดาบสายฟ้าจิ้น ตระกูลจินนั่นเอง
ส่วนเกรด2ใบต่อไปนะฮะ คือ Dragon Dancer เวโรนิก้านะฮะซึ่ง
ซึ่งเป็นเอจะเป็นเจล intercept นั่นเอง การ์ดใบถัดไปครับกับ Eraser Thunder Bloom Dragon
การ์ดใบต่อไปเท่ากับ Eraser ดาบสังหาร ชูเซ และใบสุดท้ายซึ่งเป็น key unit ก็ว่าได้นะฮะ คือ Eraser Spark Crane
ดรากูน
Dragon นะฮะ
ตุ่มเอาไว้ตรงกลางทำไมล่ะโอ นี่ก็คือเกรด2ทั้งหมดนะครับ มันก็จะเหมือนกับ มีใบนี้มาอยู่แค่2ใบนะครับ ซึ่งถ้าเปิด4กล่องเราก็จะได้ใบนี้4ใบ แต่ใบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเปลืองเขาซะเหลือเกิน
นั่นคือเรื่องจริงที่ทุกคนต้องรับรู้นะฮะ
ซึ่งแทบจะไม่มีใครใส่กันเอามาเลย ทีแรกมานี่เหมือนกับโอ้โห มาหล่อ
เฮ้ยมันเหมือนบัตเตอร์เบดเลย
มาหล่อพุ่งแรงแซงทางโค้งพลัง 8,000 ใบต่อไปครับกับ Eraser แห่งการโจมตี ชิออน เป็นเกรด3 กักกาก
ใบต่อไปนะฮะ ก็คือ Recharging Dragon นะครับผม
เอาทุกใบเลยไหมครับ
ต่อไปก็คือ Key Unit นั่นเองฮะ คือตัวหน้ากล่องนะฮะ ก็คือ Eraser Roving Sword Dragon นะครับผม ซึ่งเป็นตัว break ride นั่นเองครับวางตรงกลาง ผมแย่งซีนเรียบร้อยแล้วฮะ
บังหน้าอีกแล้วบังหน้าอีกแล้ว เนื่องด้วยเวลา
เหลือเยอะเกินไปฮะ
<laughs> เรามาดู skill กันดีกว่า เหมือนมีเสียงอะไรแปลกๆโผล่มา
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน นี่ครับคือใบแรกครับกับ Eraser พายุฝนนะครับ ไทโก skill ง่ายๆครับ ความ1บวก 1,000 จบแล้วครับ ผมรีวิวสั้นๆเลย
ส่วนใบต่อไปนะคือ Eraser แห่งไฟไคโคจินะฮะ skill ก็คือ อะไรวะลิง
เมื่อ boost ครับ เมื่อ boost ให้ vanguard ถ้าเกิดว่า
Vanguard รับ
damage ของฝ่ายตรงข้ามมี3ใบหรือมากกว่าการ์ดที่ถูก boost บวก 4,000 จนจบการต่อสู้จบแล้วครับ
มันต้อง boost ให้ van ใช่ไหมฮะเอ้ย
ต้อง boost ให้ van อย่างเดียวครับ ไอ้พวกประเภทอย่างเงี้ยชอบ boost van ตลอดอะ ต่อไปครับกับ Eraser Dish ไอ Demolition Dragon นะครับ skill บอกไว้ว่าเมื่ออยู่ในนี้ทำการโจมตีถ้า vanguard ของคุณติดชื่อ Eraser พลังจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 3,000 นะครับ ต่อไปเป็นการ์ดเกรด2นะครับ กับ Eraser ดาบสายฟ้าจิม skill บอกไว้ว่าเมื่ออยู่ในนี้ทำการโจมตีนะครับ ถ้าจำนวน rear guard ของฝ่ายตรงข้ามมีตั้งแต่2ใบ หรือน้อยกว่านะครับ unit นี้จะรับพลังเพิ่มขึ้นอีก 3,000 นั่นเองนะครับผม การ์ดใบถัดไปครับกับ Eraser ไอ้ Dragon Dancer นะครับ
อุ้ย
เวโรนิก้านะครับ skill ก็คือ Special Intercept นั่นเองนะครับผมก็คือ
หรือ intercept แล้วบวก shield 10,000นะครับผม
บ้าบวกชิว5,000
ก็กลายเป็น10,000ไง5,000
เอ็งบอกบวก10,000ทางเขางงหมดอะเดียวโถ
เออว่ะ
มาหล่อเลยบวก10,000
ใบต่อไปนะฮะ
เขาเก็บกันมันเลย
ก็คือ Eraser ดาบสังหารชูเซนะฮะ ก็คือ skill เขาบอกไว้ว่า counter blast 2นี่คือ counter blast นะฮะ counter blast 2 retire
เมื่ออยู่ในนี้โจมตีฮิตนะครับเมื่อ
ใช่ต้องตีฮิตเท่านั้นนะฮะ ย้ำว่าฮิตนะฮะ
โจมตีฮิตปุ๊บบึ้มหนึ่งนะครับ นี่คือ skill ง่ายๆนะครับซึ่งผมก็โดเรียบร้อยแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วผมโดโดไปแล้วอ่ะ
การ์ดวันถัดไปนะครับกับ Eraser Spark Rain Dragon นั่นเอง skill บอกไว้ว่าเมื่ออยู่ในนี้ทำการโจมตีถ้า vanguard คุณติดชื่อ Eraser นะครับพลังจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 3,000 นั่นเอง <laughs> ตอนนี้โดนแยกอยู่ครับกำลังทำการแยกรีวิว <laughs> เอ้ยเอาไว้สองไว้ เอ้ยอย่ากัด โอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้ว การไปต่อไปกับ Eraser แห่งการโจมตีนะครับชิออน skill ก็คือเมื่อตีความ1บวก3,000นั่นเองนะครับผมโอ้ยโดนแย่งอีกแล้ว
ใบต่อไปนะก็คือ Discharging Dragon นะ
โอ้มันยังเอาอีก
skill บอกว่าเมื่ออยู่นี้ อยู่ช่อง vanguard นะฮะ เมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard นะฮะ อยู่นี้ได้รับพลัง 5,000 จนจบการต่อสู้นะครับผม
เป็น limit break ครับ
นั่นแหละฮะ ส่วน
อยู่ rear นะครับเอฟเฟก ตอนอยู่ rear
rear guard นะฮะ เมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard นะฮะ ถ้า vanguard ของคุณเป็นแคนนารุคามินะฮะผม อยู่อย่างนี้บวก 2,000 จนจบการต่อสู้นะครับผม
แล้วก็ดีดไป
ส่วนใบสุดท้ายซึ่งผมเพิ่งแย่งมานะครับผม
โอ้ใจร้าย
คือ Eraser Whirling Sword Dragon นะครับผมคุณอธิบายนะครับเพราะคุณเป็นคนเล่น deck หลัก
<laughs> skill นะครับบอกไว้ว่า Limit Break 4นะครับเป็น break ride ก็คือเมื่อโดนเกรด3 clan นารุคามิ ride ทับปุ๊บ พลังของการ์ดที่ ride ลงมาจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 10,000 และสามารถ retire การ์ดในแถวหน้าของฝ่ายตรงข้ามได้1ใบ นี่คือ skill ของ Whirling Sword Dragon และ unit นี้จะมีทั้งร่าง Reverse และ Cross Ride นั่นเองนะครับผมซึ่งจะต้องตามเก็บกันเอาเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง skill ที่อยู่ตรงด้านล่างก็คือเมื่อ unit นี้ทำการโจมตี ถ้าจำนวน damage ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีตั้งแต่ 3 ใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีก 2,000 นั่นเอง
ผมมีอะไร spoil มาอย่างหนึ่งครับ เมื่อตอน reverse นะฮะ มันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากครับ
แล้วบางทีก็ noob มากเลยครับ เพราะว่ามันจะกินเขาไม่ใช่ดิกินคอร์สเยอะมากเลย
แต่ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เอฟเฟกต์ผม
ผมรู้ไงครับ
ได้ดูภาพมา
รู้แล้วจนรู้ว่ามัน noob อะครับ
แต่มันเฟี้ยวนะฮะ
คนที่รู้คำว่าถ้าแปลภาษาญี่ปุ่นออกก็จะรู้นะครับ ว่าผมพูดว่าอะไรนะครับ
noob บ้านแก่ญี่ปุ่น noob มันอังกฤษ
ไม่รู้อะ noob หรืออะไรไม่รู้อะและนี่ก็คือการ์ดนะครับทั้งหมดใน ชุดการ์ดนะครับ VGT TD09 นะครับ กล่องนี้นั่นเอง และเราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ